สวัสดีค่ะ แอดหวานนะคะ episode นี้แอดหวานมีเรื่องต้นน้ำแห่งรักมาฝากค่ะ เรามาถึงตอนที่ 2 กันแล้วนะคะ ก็ถึงตอนที่เฉินหลางก็ช่วยฉุดให้เสี่ยวจูค่ะลุกขึ้นแล้วก็พาเธอเข้าห้องนะคะ คุณครูจางก็เรียกเสี่ยวจูค่ะไปพบที่ห้องเขา ก็ดูผลการสอบของเธอก็ยังคงไม่พัฒนาขึ้นเลยนะคะนี้อาจารย์ก็ถามเสี่ยวจูว่าตอนนี้ก็1สัปดาห์แล้วที่เธอมาเรียนที่นี่ เธอปรับตัวเข้ากับที่นี่ได้หรือยัง อาจารย์ก็ถามเธอนะคะ แล้วเธอก็คิดที่จะกลับไปเรียนที่โรงเรียนเก่าบ้างไหม เธอรู้สึกประหม่าที่ถูกครูถามแบบนั้นค่ะ เธอก็ถามครูว่าเธอทำผิดอะไรหรือเปล่าคะครู ครูก็รีบปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเลย ฉันได้ตรวจเกรดของเธอแล้วก็ผลการทดสอบของเธอที่ผ่านมาแล้ว และได้คุยกับครูท่านอื่นๆในวิชาต่างๆ อย่างไรก็ดี เธอก็น่าจะรู้ว่าคะแนนของเธอยังไม่ดี ครูรู้ว่าเธอเรียนหนัก ถ้าเธออยู่มัธยมปลายเทอมแรกเนี่ยครูจะให้กำลังใจเธออย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เธออยู่มัธยมปลายปี 3 แล้วนะ ครูกลัวว่าเราอาจจะไม่สามารถติดตามการทบทวนของเธอและครูคนอื่นอาจต้องสอนช้าลงเพราะเธอ ลองคิดดูว่าเธอจำเป็นต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่เธอหรือเปล่า บางทีเธออาจต้องการกลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิม ซึ่งอาจจะดีกว่าสำหรับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเธอนะคะ โอ้โห เสี่ยวจูได้ยินอย่างนี้ค่ะ เสียใจใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเรียนตามเพื่อนไม่ทันนั่นเองค่ะเอาละค่ะ นางเอกของพวกเรานะคะ เสี่ยวจูเนี่ยเธอก็แอบมานั่งคนเดียวที่ริมสนามบอลค่ะ คิดหนักในเรื่องที่คุณครูจางพูด เฉินหลางเดินเข้ามาพร้อมกับรองเท้าคู่ใหญ่เลยนะคะ เขาให้เธอสวมรองเท้าคู่นี้ไปก่อน เพราะว่ามันสภาพดีแต่แค่ใหญ่เท่านั้น แล้วเขาก็ขอรองเท้าที่ขาดของเธอเพื่อจะเอาไปซ่อมระหว่างที่ซ่อมรองเท้าเขาบอกเธอว่าลู่ซืออี้ไม่ใช่คนไม่ดีนะ เขาแค่ซนไปหน่อย ไม่ต้องกังวลเรื่องของเขามาก เธอก็พึมพำว่าเธอไม่กังวลหรอก เพราะบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของเธออีกต่อไป ขณะที่เฉินหลางก็ซ่อมรองเท้าผ้าใบให้กับเสี่ยวจูไปนะคะ เขาก็พบว่ามีเทปกาวค่ะ ถูกแปะมาจากด้านใน เขาก็ถามเธอว่า อ้าวทำไมมีเทปกาวอยู่ในรองเท้านะคะ เสี่ยวจูค่ะก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของน้องชายสุดแสบนะคะเจียซูแน่นอนเลยเธอก็ตาโตเลยนะคะ เจียซูแล้วก็พอกลับถึงบ้านค่ะเธอก็รีบคาดคั้นเจียซูทันทีเจียซูน้องชายตัวเล็กนะคะที่รู้ว่าตัวเองผิดเนี่ยก็แก้ตัวหน้าเศร้าบอกไปว่า ผมก็ซ่อมให้พี่แล้วพร้อมกับชี้ไปที่รอยเทปกาวที่เขาก็แปะเอาไว้นะคะ นี่เสี่ยวจูค่ะพี่สาวเธอก็โมโหมากเลยค่ะก็เขวี้ยงรองเท้าผ้าใบลงกับพื้นพร้อมกับบอกว่าเนี่ยวันนี้เธอจะลงโทษเขาเจียสูร้องไห้โวยวายใหญ่เลยค่ะพยายามจะวิ่งออกไปนอกห้องแต่ว่าเสี่ยวจูนะคะเธอก็จับตัวน้องชายของเธอไว้ได้ค่ะแล้วก็ลากเขาไปที่เตียงแล้วก็ใช้มือนะคะตีไปที่ก้นของเจียซูใหญ่เลยค่ะด้วยความโมโหนะคะ ทีนี้ไอ้เสียงร้องไห้โวยวายของเจียซูก็ทำให้แม่ค่ะรีบวิ่งเข้ามาดูพอเห็นว่าเสี่ยวจูกำลังตีน้องนะคะแม่ก็รีบดึงตัวของเธอออกมาแล้วก็ถามว่า เสี่ยวจูแกเป็นอะไรทำไมต้องตีน้องเสี่ยวจูก็จึงหยิบรองเท้าขึ้นมาโชว์ให้แม่ดูค่ะนี่แม่แม่ดูสิเนี่ย ทีนี้นะคะแม่ก็บอกว่าไม่ว่าอะไรก็ตามแกไม่ควรจะตีน้องในฐานะพี่สาวแกต้องให้อภัยเขาเสมอเธอค่ะเสี่ยวจูก็เหมือนจะหมดความอดทนกับการเข้าข้างน้องของแม่นะคะเธอก็ถามว่าทำไมเธอจะต้องให้อภัยเขาแม่ตำหนิหนูทุกครั้งที่เขาทำผิดแต่แม่แม่แค่รักเขามากกว่าแม่ไม่เคยสนใจความรู้สึกหนูเลยเพื่อส่งเขาไปโรงเรียนประถมที่ดีที่สุดแม่ถึงกับต้องย้ายบ้านเพื่อเขาโดยไม่ถามหนูแล้วแม่ก็ให้หนูย้ายโรงเรียน มาที่โรงเรียนอื่นที่หนูปรับตัวเข้ากับมันไม่ได้แม่ไม่เคยถามหนูว่าหนูมีความสุขไหมเธอก็นางเอกค่ะก็เขวี้ยงรองเท้าทิ้งลงต่อหน้าแม่เลยนะคะแล้วก็เดินหนีออกไปเลยเธอวิ่งเสียใจค่ะออกไปข้างนอกพร้อมน้ำตานะคะแล้ววิ่งตรงไปหาพ่อที่ที่ทำงานเสี่ยวจูค่ะมาถึงนะคะก็มายืนมองพ่อของเธอที่กำลังทำงานอย่างหนักเลยค่ะคือเหมือนเป็นอาชีพแบบกรรมกรก่อสร้างนะคะทีนี้พ่อก็บอกเพื่อนร่วมงานว่าเนี่ยเขาต้องทำงานสองกะก็เพื่อที่จะให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายของเขาได้เรียนที่เจียงโจวได้เรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดสองโรงเรียนนี้ดีที่สุดในเมืองเลยนะลูกเขาอ่ะได้เรียนที่นี่เขาดีใจกว่าได้อาหารชั้นเลิศเสียอีกพ่อเขาก็บอกเพื่อนร่วมงานอีกนะคะว่าเนี่ย ที่ดีไปกว่านั้นก็คือลูกชายของเขาสอบได้ที่หนึ่งด้วยเขาเป็นที่หนึ่งในโรงเรียนชั้นนำแบบนี้ต้องมีอนาคตที่สดใสแน่นอนเขาเคยคิดว่าไม่ว่าลูกเขาอยากเป็นอะไรเขาก็จะพยายามหาเงินมาเพื่อให้ลูกเขาได้เรียนและเพื่อจะเป็นสิ่งนั้นให้ได้อันนี้คือพ่อพูดกับเพื่อนนะคะที่ทำงานด้วยกันค่ะทีนี้เสี่ยวจูค่ะเธอยืนมองพ่อทำงานหนักแล้วก็ได้ยินพ่อพูดแบบนั้นนะคะเสี่ยวจูก็น้ำตาค่ะน้ำตาก็ไหลออกมาเธอก็พึมพำกับตัวเองว่าทำไม ทำไมพ่อไม่เคยสนใจความสุขของหนู พ่อของเสี่ยวจูก็หันมาเห็นเธอเข้าพอดีนะคะ เขาก็เรียกชื่อลูกค่ะ แต่ว่าลูกนะคะก็วิ่งหนีไปเฉยเลย พ่อของเธอก็แปลกใจที่เธอวิ่งหนีค่ะ ก็เลยเอ๊ะลูกเป็นอะไรก็เลยวิ่งตามลูกสาวออกไปนะคะ ทีนี้พ่อวิ่งตามมาทันค่ะ ก็มาพาเสี่ยวจูมานั่งที่แผงขายของชำที่ร้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ซื้อน้ำผลไม้ที่ลูกสาวชอบให้ค่ะ แต่ว่าเสี่ยวจูกลับไม่แตะมันเลยนะคะ นี้พ่อก็เลยถามว่าทำไมเมื่อกี้ลูกถึงวิ่งหนีพ่อล่ะ เธอก็ถามพ่อกลับไปว่าทำไมเราถึงย้ายบ้าน เป็นเพราะเจียซูย้ายไปโรงเรียนอื่นเราเลยย้ายบ้านมาใช่ไหมคะ ดังนั้นหนูเลยต้องย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนอื่นด้วย พ่อเธอก็เลยบอกว่าทำไมหนูถึงคิดอย่างนั้นล่ะ เธอก็ตอบว่าหนูแค่คิดถึงการให้ความสำคัญกับเจียซูมากกว่าหนู เมื่อเจียซูได้กินเนื้อแต่เธอกลับแทบไม่ได้กินน่องไก่เลย ดูเหมือนเจียซูจะมีความสำคัญมากกว่าหนู พ่อเธอก็เลยบอกกับเธอว่าลูกอย่าคิดอย่างนั้น ลูกและเจียซูเนี่ยทั้งคู่คือสิ่งที่มีค่าของเรา น้องชายของลูกไม่ค่อยแข็งแรง สุขภาพไม่ดีตั้งแต่เด็ก เราอาจสนใจเขามากเกินไป มันเป็นความผิดของเราที่ละเลยความรู้สึกของลูก แต่เรื่องที่ย้ายบ้านเราไม่ได้ทำเพื่อเจียซูเท่านั้น เราหวังว่าทั้งเจียซูและลูกจะมีอนาคตที่สดใส อย่าเป็นเหมือนพวกพ่อกับแม่ที่ไม่สามารถบรรลุบางสิ่งได้ เพื่อลูกและน้องชาย ทั้งเขาและแม่สามารถทนต่อความลำบากได้ เสี่ยวจูค่ะพอได้ยินพ่อพูดแบบนี้นะคะ เธอก็ยิ้มให้พ่อทั้งน้ำตาเลยค่ะ แล้วก็รีบดื่มน้ำผลไม้ที่พ่อซื้อให้นะคะ ตอนนี้เสี่ยวจูมีแรงฮึดแล้วค่ะ ต่อมานะคะ วันต่อมาเนี่ยที่โรงเรียนเสี่ยวจูนางเอกของพวกเราก็ไปหาครูจางทันทีเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยถึงแม้ว่าที่เนี่ยเธอจะเรียนรู้ยังไม่ทันเพื่อน แต่เธอก็ต้องการที่จะอยู่ที่นี่ มีใครบางคนคาดหวังในตัวของหนูอยู่ หนูไม่อยากทำให้พวกเขาผิดหวัง ดังนั้นค่ะ เธอเลยตั้งใจเรียนค่ะให้มากขึ้น และจะพยายามทำเกรดให้ดีขึ้นตอนนั้นนะคะ เฉินหลางค่ะที่กำลังเอาสมุดมาส่งที่ห้องพักครูก็ได้ยินสิ่งที่เสี่ยวจูพูดพอดีนะคะ เธอก็ยิ้มให้เขาเบาๆค่ะ ตอนเดินสวนกันออกไป นี้เสี่ยวจูนะคะ เธอไปหาลู่ซืออี้ที่สนามบาสค่ะ เธอก็เรียกชื่อเขาดังมากเลยนะคะ นี้เขาก็จึงผละจากทีมบาสมาค่ะ ลู่ซืออีนะ ก็ผละมาแล้วก็ถามว่าเธอมีอะไร เสี่ยวจู เสี่ยวจูก็พูดเสียงดังฟังชัดเลยว่า ฉันผิดเองที่ทำให้ก้นของเธอเป็นแผลนี่ตอนนี้เพื่อนๆของลู่ซืออีก็ได้ยินกันหมดเลยค่ะก็หัวเราะนะคะแล้วก็ <laughs> ยิ้มกันใหญ่เลยลู่ซืออีก็น่าเสียเลยแล้วก็รีบพูดขึ้นว่านี่เธอ ฉันน่ะเคยเตือนเธอแล้วนะว่าอย่าพูดเรื่องนี้เธอกลับตอบว่าฉันขอโทษนายแล้วถ้านายยังโกรธฉันอยู่นายจะจุดประทัดใส่ฉันคืนก็ได้ฉันหวังว่านายจะหยุดเยาะเย้ยฉันจากนั้นเสี่ยวจูก็เดินจากไปค่ะ เสี่ยวจูนะคะเดินกลับมาที่ห้องเรียนอีกครั้งด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่นคราวนี้เธอตั้งใจนะคะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเธอจะพยายามนะคะทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนก็ขณะที่เด็กอีกคนหนึ่งค่ะเปาเปานะคะก็นั่งทำหน้าเศร้าไม่ยอมไปเล่นบาสตามคำชวนของลู่ซืออีเพราะเขาก็กลัวว่าถ้าเขาสอบได้ที่โหล่ของชั้นคราวนี้นะคะพ่อเขาเล่นงานแน่ๆ ลู่ซืออีค่ะก็หันไปเห็นเสี่ยวจูนะคะเขาก็หันมาบอกเป่าเป่าว่า เฮ้ยไม่ต้องห่วงพ่อนายไม่ทำอะไรนายหรอกคราวเนี้ยและที่สำคัญเนี่ยนายอาจจะไม่ได้ที่โหล่แล้วคราวเนี้ย แต่เปาเปาก็เถียงว่าก่อนหน้านี้เขาก็ได้ที่โหล่มาตลอดของห้องเลยนะซืออีก็บอกว่าก็นั่นน่ะแต่ก่อนน่ะเสี่ยวจูยังไม่มาเรียนที่นี่แต่ตอนนี้เสี่ยวจูมาแล้ว นี่เสี่ยวจูและเถาเถานะคะที่นั่งทบทวนหนังสืออยู่ได้ยินที่ซืออี้พูดค่ะเสี่ยวจูนางเอกก็เลยหันไปมองแต่ก็ไม่ได้โต้เถียงอะไรกับเขานะคะเถาเถาก็เลยลุกมาหาเธอบอกว่าเอ้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเสี่ยวจูคนที่จะสอบได้ที่โหลอ่ะก็คือเปาเซียงเซียงหรือว่าเปาเปานี่เองนะคะชื่อจริงเขาชื่อเปาเซียงเซียงค่ะทำให้เปาเซียงเซียงนะคะนึกฮึกเหิมขึ้นมาด้วยค่ะก็ตอนนี้ทั้งเสี่ยวจูและเปาเปานะคะต่างก็ชี้มือเข้าหากันเลยค่ะเพื่อท้าทายว่า <laughs> เขาทั้งสองคนน่ะ ใครจะเป็นที่โหลนะคะก็คือ ทั้งเสี่ยวจูแล้วก็เปาเปาค่ะต่างก็ชี้หน้าท้าทายซึ่งกันและกันนะคะทีนี้ลู่ซืออีก็เลยบอกว่าเปาเปาฉันจะอยู่ข้างนายฉันจะเป็นติวเตอร์ให้นายเองเสี่ยวจูค่ะก็เลยหันไปถามเถาเถาว่าคะแนนของลู่ซืออีเป็นอย่างไรบ้างเถาเถาก็บอกว่าเฉยๆนะ แต่ก็มีคุณสมบัติดีพอที่จะสอนเปาเปาได้เสี่ยวจูก็เลยถามเถาเถาว่างั้นเถาเถาเธอช่วยติวให้ฉันได้ไหมเถาเถาก็บอกว่าไม่ได้ฉันน่ะ อยากช่วยเธอนะฉันอยากช่วยแต่ว่าฉันน่ะไม่รู้ว่าจะสอนคนอื่นอย่างไรเสี่ยวจูก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเธอจะไปขอให้คนอื่นมาช่วยติวเธอแทนลู่ซืออีค่ะก็รีบพูดแทรกขึ้นว่าคนอื่นน่ะเขาก็กำลังเรียนรู้ด้วยตัวเองเหมือนกันไม่มีใครมาสอนเธอหรอกขณะที่ดูเหมือนว่าเสี่ยวจูจะสิ้นหวังนั้นนะคะเฉินหลางค่ะก็เดินเข้ามาเสนอตัวว่าจะช่วยเป็นติวเตอร์ให้เธอทันทีนะคะก็ทำให้นางเอกค่ะเสี่ยวจูรู้สึกดีใจแต่ว่าลู่ซืออี้กลับรู้สึกหงุดหงิดนะคะ นี่เฉินหลางค่ะกำลังนั่งติวหนังสือให้กับเสี่ยวจูอย่างเข้มข้นก็ทำให้ลู่ซืออี้ค่ะที่กำลังผ่านมาเห็นรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ชวนให้เป่าเสียงเสียงนะคะหรือเป่าเป่าอ่ะมาติวหนังสือบ้างเขาทั้งสองก็นั่งลงค่ะติวหนังสือที่โต๊ะเดียวกับเฉินหลางเลยนะคะประชันกันเลยค่ะเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยนะคะแต่ดูเหมือนเปาเปาอาจจะทำให้ลู่ซืออีเสียหน้ามากกว่าเพราะเขาไม่เข้าใจโจทย์ที่ซืออีพยายามอธิบายให้ฟังเลยค่ะอธิบายหลายรอบมากนะคะตลกมากเลย เอ้ยมีนะเพื่อนแอดก็มีสมัยเรียนอ่ะทำไมอธิบายแล้วเธอไม่เข้าใจเลยตายละนินทาเพื่อนอ่ะต่อค่ะทีนี้ค่ะเสี่ยวจีกับเฉินหลางนะคะก็แอบหัวเราะทั้งคู่เลยค่ะก็สอนยิ่งสอนก็เหมือนว่าเป่าเป่าก็ยิ่งไม่เข้าใจนะคะลู่ซืออีก็จึงตวาดเขาไปบ้างตามแบบคนขี้หงุดหงิดค่ะทำให้เป่าเป่าก็แซวไปว่านี่อยากให้อาจารย์ลู่ลองอ่อนโยนกับลูกศิษย์แบบอาจารย์เฉินดูบ้างก็ยิ่งทำให้ซืออีหงุดหงิดเข้าไปใหญ่นะคะที่โดนเปรียบเทียบกับเฉินหลางค่ะเขาก็ตอบไปว่าเขาไม่อ่อนโยนพร้อมกับตบกระบาลเป่าเป่าไปหนึ่งทีเลยนะคะ แล้วก็บอกให้เป่าเป่าอ่ะรีบหาคำตอบส่วนทางด้านฝ่ายเฉินหลางค่ะเขาก็ค่อยๆสอนเสี่ยวจูนะคะจึงทำให้เธอ ค่อยๆเข้าใจในโจทย์ฟิสิกส์ที่ค่อนข้างยากค่ะก็ทำให้ซืออีมองค้อนในความสำเร็จของเขาทั้งสองคนนะคะที่พัฒนาล้ำหน้าลูกศิษย์ของเขาไป ทีนี้ซืออีก็จริงจังมากค่ะติวเปาเปามากเลยนะคะถึงขั้นให้เปาเปามาติวหนังสือต่อที่บ้านเขาเลยค่ะมากินมานอนที่บ้านของซืออีเลยนะคะส่วนเสี่ยวจูเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เธอก็กลับมานั่งทบทวนด้วยตัวเองต่อที่บ้านเช่นกันแต่ไม่ทันไรค่ะเธอกลับนั่งสับประงกอยู่หน้าหนังสือซะงั้นนะคะทีนี้ซืออีนะคะพระเอกที่แอบมองนางเอกอยู่ทางหน้าต่างค่ะพอเห็นว่าอุ๊ยเสี่ยวจูหลับค่ะเขาดีใจใหญ่เลยนะคะแล้วก็เรียกให้เปาเปามาดูคู่แข่งที่กำลังจะแพ้แน่ๆเนี่ยตอนนี้เสี่ยวจูหลับนะ แต่พอเขาเดินไปดูนะคะก็พบว่าเปาเปาลูกศิษย์ของเขาตอนนี้ก็นั่งหลับไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ก็สุดเลยนะคะเขาก็เลยเข้าไปแบบว่า ตบกระบาลอีกทีเอาปลุกปลุกเปาเปาให้ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือนะคะพร้อมขู่ว่าเนี่ยนายไม่กลัวโดนพ่อตีหรือไงเปาเปาก็บอกว่าพ่อตีเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนนี้เขาง่วงมากเขาขอตัวไปนอนก่อนซืออีไม่ยอมแพ้ค่ะพยายามฉุดเปาเปาขึ้นมาจากเตียงให้ได้นะคะแต่สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้ค่ะเพราะว่าเปาเปาไม่ยอมลุกแล้วนะคะซืออีก็เลยต้องแบบล้มตัวลงไปนอนข้างเปาเปาแล้วค่ะลูกศิษย์กับอาจารย์นะคะหลับทั้งคู่ทีนี้เปาเปาก็บอกให้อาจารย์นะคะอาจารย์ลู่เนี่ยช่วยปิดไฟให้หน่อยเขาก็บอกปิดไม่ได้ห้ามปิด เพื่อนๆเข้าใจไหมคะลู่ซืออีบอกห้ามปิดไฟเพราะว่าทางบ้านนางเอกอะค่ะนางเอกเขาจะได้เห็นว่าไฟอะสว่างอยู่ตลอดนะคะฝ่ายเสี่ยวจีที่สับประงกจนหัวฟาดนะคะจนหัวเกือบฟาดโต๊ะตอนนี้เธอลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างที่แอดบอกเลยค่ะเธอหันไปทางบ้านของซืออีนะคะก็เห็นว่าไฟในห้องของเขายังเปิดอยู่ก็จึงคิดว่าเปาเปาอะกับซืออียังแบบติวหนังสือให้กันอยู่ค่ะก็เลยนางเอกก็เลยฮึดนะคะฝืนความง่วงค่ะฮึดอ่านหนังสือต่อนะคะอ่านทั้งคืนเลยนางเอกนะคะ วันต่อมาค่ะนางเอกค่ะเสี่ยวจูก็รีบพุนผันออกไปเรียนโดยที่ไม่ทานข้าวเช้าเพราะว่าเธอตื่นสายนะคะเธอก็พบว่าเฉินหลางก็ออกสายเหมือนกันค่ะเขาก็ชวนเธอซ้อนท้ายจักรยานของเขาแทนการวิ่งก็เสี่ยวจูก็ไม่รอช้านะคะรีบโดดซ้อนท้ายเขาทันทีขณะที่ซ้อนท้ายเนี่ยโอ้โหเสี่ยวจูของพวกเราเคลิ้มไปแล้วค่ะ ก็เลยแบบประทับใจในตัวเฉินหลางมากเลยนะคะ ทีนี้ฝ่ายลู่ซืออีบ้างพระเอกตอนนี้เขาให้เปาเปาค่ะไปขโมยแบบทดสอบของเสี่ยวจูมาดูเพื่อจะได้ประเมินความสามารถของคู่ต่อสู้ค่ะพอเขาเห็นกระดาษคำตอบของเสี่ยวจูนะคะเขาทั้งสองคนก็ยิ้มออกมาอย่างกระหยิ่มเลยค่ะหัวเราะแฮะคือแบบคะแนนเสี่ยวจูยังไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็พากันเดินกลับไปที่ห้องเรียนค่ะส่วนเสี่ยวจูเองตอนนี้เธอก็ก้มลงดูบางอย่างบนโต๊ะเรียนอย่างขมักเขม้นเลยนะคะเถาเถาเข้ามาชวนเธอดูหนังสือที่เขียนถึงวง A Little Tiger ค่ะวงดนตรีที่เธอชอบแต่ว่าเสี่ยวจูก็ไม่สนใจค่ะเถาเถาก็เลยบอกว่าอ้าวเธอไม่ต้องหมกมุ่นขนาดนั้นก็ได้ตอนนั้นน่ะเสี่ยวจูก็อุทานขึ้นมาว่าอุ๊ยข้อนี้เขาตอบถูกด้วยพอเถาเถาชำเลืองดูก็พบว่าเสี่ยวจูก็กำลังดูกระดาษคำตอบของเป่าเสียงเสียงอยู่เช่นกันนะคะเธอจึงถามว่าอุ๊ยเสี่ยวจูเธอเอากระดาษคำตอบของเปาเปามาดูได้ไงก็พอดีเลยค่ะเป็นเวลาเดียวกับที่ลู่ซืออี้แล้วก็เปาเปานะคะก็เดินเข้ามาในห้องค่ะเปาเปาค่ะก็รีบโวยวายว่านี่ เสี่ยวจูเธอเอากระดาษข้อสอบของฉันมาดูได้ยังไงแล้วก็วิ่งค่ะวิ่งเข้าไปจะแย่งคืนนะคะจนเผลอทิ้งกระดาษคำตอบของเสี่ยวจูไว้เถาเถาหยิบขึ้นมาดูก็รู้ว่าอ้าวเปาเปานายก็แอบขโมยกระดาษคำตอบของเสี่ยวจูมาเหมือนกันเธอก็วิ่งไล่เขาบ้างค่ะก็เลยชุลมุนกันไปใหญ่เลยนะคะ จากนั้นค่ะมาถึงละพอถึงวันสอบประจำเดือนนะคะ เปาเปาส่งกระดาษคำตอบวิชาฟิสิกส์เป็นคนแรกเลยค่ะเขาบอกทุกคนว่าโอ้ยข้อสอบฟิสิกส์ง่ายมากๆแต่คือเขาพลาดนะคะคือข้อสอบมี2หน้าหน้าแรกกับหน้าหลังเขาไม่รู้ค่ะทีนี้พอเขารู้ว่าโอ้ยยังมีข้อสอบอยู่ทางด้านหลังกระดาษสอบอีกนะคะ เปาเปาถึงกับเข่าอ่อนในความผิดพลาดของตัวเอง วิชาต่อไปคือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เขาก็เลยขอร้องให้ลู่ซืออี้ช่วยเขา โดยการขอลอกข้อสอบ ซืออี้ก็ด้วยความรักเพื่อนนะคะ ก็จำใจช่วยเพื่อนค่ะ แต่เหมือนครูคุมสอบจะรู้ทันนะคะ ก็ให้เปาเสียงเสียงเนี่ยสลับที่นั่งกับนักเรียนคนอื่นค่ะ ไม่ให้นั่งใกล้กับลู่ซืออี้ เปาเปาก็ทำท่าทีอิดออดก็บอกครูว่า ถ้าผมนั่งตรงนี้แล้วผมจะทำข้อสอบได้คะแนนดีครับ แต่คุณครูก็บอกว่า ฉันน่ะเห็นผลสอบครั้งก่อนของเธอแล้วจะนั่งตรงไหนก็คงเหมือนกันละมั้ง ก็ทำให้เพื่อนๆแอบขำกันทั้งห้องเลยนะคะ แต่ว่าลู่ซืออีค่ะ ก็แอบส่งสัญญาณให้เปาเปาว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ก็ขณะทำข้อสอบนะคะ เปาเปาก็ดูกระวนกระวายค่ะ พยายามชะเง้อดูคำตอบของคนรอบๆข้างนะคะ ส่วนเสี่ยวจูนั้นก็พยายามนึกถึงสิ่งที่เฉินหลางสอน และตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีกแค่ 15 นาทีสุดท้ายละ ทุกคนก็รีบเร่งทำข้อสอบของตนเอง ซืออีค่ะจึงหันไปหาเปาเปานะคะ เขาทำสัญลักษณ์ด้วยการชู3นิ้วไปที่ข้างหูให้ซืออีเห็น ซึ่งมันหมายความว่าข้อ3ข้อ3ซืออีค่ะก็ใช้มือนะคะลูบข้างหูกลับไปโดยทำนิ้วเป็นรูปตัว C ซึ่งก็หมายถึงคำตอบก็คือข้อ C ค่ะ แต่เปาเปาอะค่ะไม่ฉลาดนะคะ เขาไม่เข้าใจค่ะ ซืออีก็รีบทำสัญลักษณ์ชู4นิ้ว แล้วก็ตัว C ให้เปาเปาต่อ แต่เปาเปาก็ยังคงไม่เข้าใจค่ะ นี่เขาก็ทำสัญลักษณ์ให้ซืออีอะจดคำตอบให้เขาหน่อย จดในกระดาษเลย ไม่งั้นเขาโดนพ่อหักขาแน่ๆซืออีก็เลยกัดฟันทำตามที่เปาเปาขอร้องนะคะ เพราะไม่อยากให้เพื่อนเดือดร้อนค่ะ เขาแอบมองดูครูแวบหนึ่งนะคะ เมื่อเห็นว่าครูไม่ได้มองมาที่เขา เขาก็รีบจดคำตอบลงในกระดาษทด แล้วก็รีบฉีกมันออกนะคะ ก่อนที่จะปั้นปั้นปั้น แล้วก็โยนไปที่เปาเปาค่ะ แต่แรงโยนน่ะมันเบาไปนะคะ มันไม่ไปถึงเปาเปา มันตกอยู่ข้างเท้าของเสี่ยวจูค่ะ ที่นั่งอยู่หน้าเปาเปา เปาเปาก็พยายามใช้เท้าเขี่ยนะคะ แต่มันก็ไม่ถึง ซืออี้ก็เลยแบบได้ทำหน้าให้เสี่ยวจูช่วยส่งกระดาษนั้นให้เปาเปาต่อ แต่ว่าเสี่ยวจูก็กลับทำพลาดนะคะ จนครูจับได้ค่ะ ครูก็บอกว่าเสี่ยวจู เธอกำลังโกงข้อสอบ ต้องบอกพ่อแม่ของเธอแล้วลู่ซืออีพอเห็นดังนั้นนะคะ จึงบอกครูไปว่าไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเอง เขาเป็นคนเขียนเอง ไม่เกี่ยวกับเสี่ยวจูเลย แต่ว่าครูก็ไม่ยอมฟังค่ะ เมื่อเสี่ยวจูนะคะ กลับถึงบ้านแล้วเธอก็ร้องไห้โวยวายใหญ่เลย บอกทุกคนว่าไม่หนูไม่ได้โกงข้อสอบ ก็ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็น้องชายนะคะ ก็เดินเข้ามาหาเธอในห้องค่ะ แม่ก็ได้พูดว่าเอาน่าเลิกร้องไห้แล้วไปกินข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะไปบอกครูให้เองว่าแกไม่ได้ทำเสี่ยวจูก็หันไปมองหน้าแม่แล้วก็ถามว่าแม่เชื่อที่หนูบอกหรือ แม่เธอก็บอกว่าแม่รู้จักแกดี พ่อเธอก็รีบปลอบนะคะว่ารีบรีบออกไปกินปีกไก่ตุ๋นดีกว่า ไม่ต้องเศร้าแล้วแม่อุตส่าห์ทำให้ที่เห็นเธอตั้งใจเรียนหนักมาตลอด1เดือนนี้ แต่เธอก็บอกว่าเธอจะไม่ยอมกิน เพราะถ้าเธอทำคะแนนได้ไม่ดีเนี่ย ครูจะให้เธอกลับไปเรียนที่โรงเรียนเดิมพ่อเธอก็เลยบอกว่าเหตุผลที่ย้ายโรงเรียนเนี่ยเพราะอยากให้เป็นการกระตุ้นลูกๆให้กระตือรือร้นในการเรียน แต่ถ้ามันทำให้ลูกเครียดมากเนี่ยเราก็ยอมให้ลูกกลับไปนะ เธอก็มองหน้าพ่อค่ะ แล้วพ่อก็หยิบเอารองเท้าคู่ใหม่มาให้เธอ พ่อบอกว่าแม่ซื้อรองเท้าเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะเสี่ยวจู และยังมีชุดนักเรียนใหม่อีกตามที่เสี่ยวจูเคยขอด้วยเสี่ยวจูก็ขอบคุณแม่ค่ะ แต่แม่ก็ไม่วายบ่นเธอนะคะ ตามประสาแม่ค่ะ คือแม่เนาะบ่นเก่งค่ะ ก็มันทำให้เธอก็รู้ว่าถึงแม่จะบ่นเธอแค่ไหนนะคะ แต่แม่ก็ยังรักเธอแล้วก็รักน้องค่ะ ไม่ได้เข้าข้างแต่น้องตามที่เสี่ยวจูเข้าใจนะคะ วันต่อมาค่ะเสี่ยวจูเดินตามหลังแม่มาพบคุณครูที่โรงเรียนนะคะ แต่เธอและแม่กลับพบว่าลู่ซืออี้แล้วก็เปาเปาทั้งคู่เนี่ยได้เข้ามาสารภาพความผิดที่เขาทั้งสองได้ก่อไว้ในวันสอบเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่ามันน่ะไม่ใช่ความผิดของเสี่ยวจูเลย เธอเห็นกระดาษนั้นเข้า เธอก็เลยแค่ต้องการหยุดเราไม่ให้โกงข้อสอบเท่านั้นครูจางก็โกรธมากค่ะถามทั้งสองไปว่ากล้าดียังไงถึงโกงข้อสอบ ครั้งนี้เขาจะปรับให้คะแนนของทั้งคู่เนี่ยเป็น0เลย แล้วก็ให้เปาเซียงเซียงไปเขียนวิจารณ์ตัวเองมาด้วยอย่างน้อย 3,000 คำ ส่วนลู่ซืออี้ครูบอกว่าถ้าพ่อนายรู้เรื่องนี้ เขาจะลงโทษนายเอง แม่หันมายิ้มให้เสี่ยวจูแล้วพูดล้อเธอเล่นว่าฉันไม่คิดว่าแกจะดังขนาดนี้นะที่โรงเรียนน่ะครูหันมาเห็นแม่แล้วก็เสี่ยวจูพอดีนะคะ ก็เลยเชิญทั้งสองคนเข้ามาแล้วก็ไล่ให้พวกลู่ซืออี้ออกไปค่ะ ซืออี้ก็เดินออกมาพร้อมเปาเปาแล้วก็มีเฉินหลางด้วยนะคะ แต่ว่าเสี่ยวจูก็วิ่งตามมาค่ะ เธอขอบคุณเขาที่ช่วยเป็นพยานให้เธอ ลู่ซืออี้กลับถามว่าทำไมเธอต้องเข้าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นด้วย แล้วก็บอกว่าฉันน่ะไม่อยากคุยกับเธอแล้วก็ชวนเป่าเป่านะคะ เดินออกไปเลยค่ะ ทิ้งให้เสี่ยวจูอยู่กับเฉินหลาง เฉินหลางจึงบอกว่าไม่เป็นไรนะ เขาอ่ะก็เป็นคนแบบนี้แหละ ซืออี้อ่ะ สนิทกันเธอก็จะรู้จักเขาเอง เธอก็บอกว่าคุณพูดถูก เขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น เย็นวันนั้นค่ะ เสี่ยวจูก็เดินกลับมาที่บ้านอย่างมีความสุขนะคะ เธอก็แวะทักทายผู้คนตลอดทางเลยเธอเห็นเฉินหลางแล้วก็ลู่ซืออีกำลังคุยกันเรื่องการ์ดเกมอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งนะคะ ดูเหมือนพวกเขาจะพนันอะไรกันด้วย เธอเข้าใจว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยรวมหัวกันพนันเรื่องของเธอค่ะ ซืออีก็พูดกวนๆไปว่าอะถ้าพนันเรื่องของเธอแล้วมันจะเป็นยังไง แล้วไงอะแต่เธอก็ยังไม่ทันตอบกลับอะไรนะคะ เสี่ยวจูค่ะ เสียงเรียก ชื่อของลู่ซืออีก็ดังมาแต่ไกลเลยพ่อของเขานั่นเองคือตอนนี้โมโหมากนะคะที่ลูกชายกล้าโกงข้อสอบค่ะเรียกแบบลู่ซืออีเลยนะคะนี่พ่อของเขาก็หยิบไม้ขนไก่จากข้างทางมาแล้วก็ไล่ค่ะไล่ตีไล่ฟาดลู่ซืออีไปทั่วเลยนะคะซืออีก็รีบวิ่งหนีโดยมีเสียงของเสี่ยวจูค่ะคอยเชียร์คุณพ่อของลู่ซืออีอยู่นะคะตีเลยค่ะตีเลยค่ะคุณลุง ชีวิตเด็กๆเนาะแบบเด็กบ้านนอกในชุมชนจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยนึกถึงสมัยก่อนนะคะตอนที่แอดหวานยังเด็กจบตอนที่2แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวแอดหวานพาไปต่อตอนที่3กันค่ะรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ